อะไรอ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ เทพื้น
อืม
ตอนแรกว่าจะทำคนเดียวนะครับแต่ เจ็บหลังก่อนเลยต้องหาผู้ช่วย มาจากไกลเดินไกล เทพื้นก่อนหลุมหนึ่งเดี๋ยวอีกหลุมหนึ่งไว้ก่อนทำทีละนิด ก็ ใช้สูตรผสมปูน ต่อไปก็เป็นขั้นตอนเทพื้นก่อน
อืม
เทพื้น ก็เหล็กตอนนี้หมด สี่เส้นเหล็กสองหุ่นเบาทำ ทำเป็นไวเม็ด แล้วก็ปูน อันนี้หมด ถุงครึ่ง แต่ทรายก็ทรายกับหินแล้วแต่ใครจะผสม เยอะน้อยแต่ให้เข้าสูตรรอดูครับ อันนี้รอแข่งกับฝน ตรงนี้ก็จะไม่ใส่ ไวเม็ดก็จะเป็นสูตรเฉพาะใส่ตะข่ายเอาเพราะว่าตรงนี้แค่ จะให้น้ำไหลลงมาลองทำดูครับนี่
เทหนาไหมนี่
ว่าจะทำคนเดียวแต่ ปวดหลังก่อนก็เลยได้ผู้ช่วยมา ช่วย ผสม
พอ
ก็เทประมาณ สองเซนสามเซน นะ ตรงนี้น่าจะบางๆหน่อย นะ ก็วันนี้ก็จะเอาแค่หลุมเดียวก่อนเสาตรงนี้ก็ไว้ ไว้ก่ออิฐอิฐแดง ไว้แห้งดูก่อนครับ จะลองใส่น้ำดู เดี๋ยว ตอนนี้ลืมอย่างหนึ่งคือน้ำยากันซึมรอตอนฉาบทีเดียวตอนฉาบก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ใช้น้ำยากันซึม
ครับเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกครับ อาจจะตัดต่อเป็นคลิปรวมก็ได้หรืออาจแยกให้ดูก็ได้ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ